สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ เป็นดวง General Reading นะคะ ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ โอเค คราวนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะ เพราะว่าแม่หมอติดภารกิจนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ มาดูว่าชาววันเสาร์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สุขภาพโชคลาภ การงานความรัก แล้วก็การเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหินประจำราศีเกิดนะคะ ก็ไปทักได้ไปดูข้อมูลได้ที่ตรงที่เพจนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยขอเปิดดวงชะตาของชาววันเสาร์หน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชาววันเสาร์เป็นคนที่น่ารักน่าคุยน่าคบหานะ เป็นคนที่จริงใจใจดีกับเพื่อนนะคะ ชอบทำอะไรเพื่อคนที่เรารักอ่ะ อืม มาเริ่มกัน โอ้ The Star ขึ้นเลยค่ะ The Hierophant ไพ่พระ โอ้โห สามถ้วย เจ็ดเหรียญ Nine of Cups The Emperor เก้าคทา แปดถ้วย ห้าถ้วย The Empress ไพ่สวยมากๆเลยอ่ะ ขอเสียงกระซิบจากจักรวาล หรือคำไกลไลจากจักรวาลสามใบนะคะ อืม เดือนนี้ energy ของคุณเป็นเหนื่อยๆนะคะ เป็นหงอยๆ เป็นเหงาๆ อยากจะไปตามหาความฝัน ความ ความรู้สึกข้างในของคุณลึกๆ มันเหมือนอ้างว้าง มันเป็นความเหงาเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีอะไรเลย แต่บางท่านก็อาจจะเป็นแค่เราเหนื่อยทางด้านร่างกายมันเลยทำให้เราเซ็งๆ หรือว่าคุณมีความรู้สึกแบบ คุณเหนื่อยกับการงาน การแบกรับภาระนะ อืม แต่เดือนนี้ขอบอกเลยว่าสิ่งที่เข้ามาหาคุณจะเป็นอะไรที่เกินคาดนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ที่เข้ามายินดีด้วยนะคะ กดไลค์รัวๆ เพราะว่า คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอหรืออธิษฐานขอพรอะไรไว้ คุณกำลังจะได้รับ จะมีปาฏิหาริย์แล้วอ่ะ อืม เก้าคทามาสองใบเลย The World เอาละสิ Six of Pentacles ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรคะ ปาฏิหาริย์ในเรื่องของความช่วยเหลือการเงินข่าวสารหรือข่าวดีกำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในเดือนมิถุนาต้องดีใจด้วยกับชาววันเสาร์หรือชาวส่องก็ตามนะคะ ที่คุณเข้ามาส่องแทนวันเสาร์หรือมาดูให้ใครก็ตามที่เกิดในวันเสาร์นะคะ อ่ะ ปากกาอยู่ไหน ไพ่ประจำตัวนะคะ ได้ The Star ชาววันเสาร์ เหมือนคุณรอคอยอะไรมาบางอย่างก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เดือนพฤษภานะ คุณอาจจะรอคอยข่าว รอคอยการเงิน รอคอยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ อ่า การอะไรล่ะ การเก็บเกี่ยวผล เออ หรือบางสิ่งอะที่มันแบบเป็น energy ของการเหมือนรออะไรบางอย่างอยู่เนี่ย ในใจของเรา มันกำลังจะได้รับแล้วนะ โอเค The Star เกิดขึ้น ชาววันเสาร์ เจ้าชะตากำลังจะพบกับความสมดุลของชีวิตนะคะ ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ในเดือนนี้คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับในเรื่องของแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับในเรื่องของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปในเกี่ยวกับธรรมะ หรือว่าไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน หรือไปทำบุญเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าชะตากำลังจะพบกับความสมดุลในชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาแล้วก็ความหวัง ความสำเร็จมีชื่อเสียง แล้วก็ความสามารถในการใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ งานที่จะนำผลงานออกสู่สาธารณะ หรือคนที่ทำอะไรบางอย่างอยู่ที่ไปเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์มีเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่มีชื่อเสียงน่ะ สังคมอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ จะโดดเด่นในด้านของอารมณ์นะคะ เจ้าชะตากำลังจะเป็นจุด กำลังจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขในเรื่องของอะไรบางอย่างนะคะ สมหวังกับอะไรบางอย่าง คุณจะมีความสมดุล เหมือนคุณได้ คุณได้ชำระล้างจิตใจของตัวเอง แล้วก็ให้อภัยเรื่องราวในอดีต ปลดล็อกอะไรของตัวเองได้บางอย่าง อืม แต่คุณจะมีพลังเกี่ยวกับการเปลี่ยนไปด้วยศรัทธาบางคนแบบเลื่อมใสศาสนาเข้าสู่ธรรมะ คุณค้นพบอะไรบางอย่าง ข้อคิดในเรื่องของการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตในวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้เสมออะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีแรงพลังอะไรอย่างเงี้ยที่จะก้าวไปนะ คุณอาจจะเคยเหน็ดเหนื่อยกับอะไรมานะคะ แต่มันมีวี่แววเห็นแสงอะไรบางอย่างแล้วอ่ะ อืม โอเค คุณกำลังจะได้รับข่าวดี ถ้าใครหนึ่งแหละ ในเรื่องของการงาน ใครรอคอยการงานนะคะ คุณกำลัง คุณกำลังจะได้รับข่าวดี ใครที่รอคอยงาน เขาเรียกตัวไปสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองและช่วยส่องช่วยมองอะไรมานะ น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายเหมือน เอ่อ คุณนับถืออะไรก็ได้ที่เป็นผู้ชาย หรือว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่เป็นผู้ชายก็ได้ ที่ปกปักรักษาเราคุ้มครองเราอยู่นะ อืม เวลาเราตกทุกข์ได้ยาก หรือคุณกำลังแบบหาที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังจะเห็นแสง คุณเห็นแสงแล้วล่ะ เอาล่ะ เป็น เอาเป็นว่าการงานจะมีคนมาช่วยเหลือเรานะคะ หรือคุณกำลังจะได้ข่าวจากการงานเข้ามานะคะ เอ่อ บางคนรู้สึกว่าสูญเสียอะไรมาในอดีต ถูกหลอก ถูกโกง หรือว่า เอ่อ เจ็บปวดมาเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการงานนะคะ อืม เอาความจริงใจเอาอะไรเข้าแล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ย แต่ต่อไปเราจะได้เจอมิตรที่จริงใจนะคะ แล้วเรากำลังจะเข้าสู่ energy ของการที่ได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับแบบความเป็นรางวัลชมเชยกับผลงานของคุณน่ะ อย่างที่บอกไปทำงานที่ไปเกี่ยวกับจินตนาการสร้างสรรค์นำผลงานออกสู่สาธารณะ คุณจะได้รับข่าวดี สังคมเพื่อนฝูง connection นำมาซึ่งการประสบความสำเร็จ มันเป็นโซเชียล มันเป็น network แล้วการเงินที่คุณรอคอยก็มาเป็น The Empress นะคะ การเงินดีมากๆนะคะ ไม่รู้คุณไปบนบานหรือว่าขอพรอะไรไว้นะ แต่รู้ว่าคู่กันนะคะเนี่ย เออ พระราชากับพระราชินีในเรื่องของการเงินจะมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงนะคะ คุณกำลังจะได้รับเงินอะไรบางอย่าง บางคนขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ เป็นเจ้านาย หรือเป็นพี่ชายคุณพ่อก็ได้ หรือคนที่อยู่ทางไกลต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ powerful พอสมควรน่ะ ที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือหยิบยื่นให้อะไรบางอย่างให้เรา หรือตัวคุณเองถ้าเป็นการงานก็จะมีผู้ใหญ่ หรือว่าเจ้านายนะคะ ให้ความเอ็นดูช่วยเหลือคุณแล้วก็เห็นในผลงานของคุณนะคะ เนาะ ใครที่ทำงานอยู่ ถ้าทำโปรเจกต์ทำอะไรอยู่นะคะ คุณจะ สามารถสำเร็จได้เป็นอย่างดี กำลังจะเข้าสู่ energy ของการเฉลิมฉลองได้รับข่าวดีนะคะ จบได้ดี ใครที่จะกำลังจะจบโปรเจกต์โครงการ เพราะคุณตัวของคุณเองทุ่มเทไปมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังจะเข้าสู่ energy ของการได้เริ่มงานใหม่นะคะ มีการจบแล้วก็เริ่มต้นนะคะ จบได้ด้วยดีก็เริ่มต้นไปได้แบบก้าวไกลมากๆเลยนะคะ I am strong for as long as I need to be strong คุณมีความแบบมีพลังพออ่ะ คุณจะเหน็ดเหนื่อยไปแค่ไหน คุณเติมพลังของตัวเองแป๊บเดียว แล้วคุณก็มี energy creative ผลงานไอเดีย หรือว่าลุกขึ้นมาทำงานใหม่ได้เนี่ย ชาววันเสาร์จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ มองโลกในแง่บวกไปซะอย่างเงี้ย อืม ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับชีวิตของคุณ แล้วก็ให้คุณเวลคัมยินดีต้อนรับกับพลังงานใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ อ่า ยินดีด้วยชาววันเสาร์ แล้วก็จักรวาลยังบอกคุณว่านะคะ คุณให้ออกไปให้อะไรออกไปแล้วคุณก็ได้อะไรกลับมาแบบนั้นจากจักรวาลอยู่เสมอ คนวันเสาร์น่าจะเป็นคนที่แบบชอบทำบุญสายบุญให้อะไรออกไปโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนวันหนึ่งเขาจะตอบแทนคุณนะคะ บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคนอื่นมองไม่เห็นความดีของคุณแต่ไม่เป็นไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่อยู่เบื้องบนจักรวาลเขาเห็น ผู้คนไม่เห็นไม่เป็นไรแต่คุณอย่าลืมว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเขาเห็นในความดีในที่ในความดีกับสิ่งที่คุณทำนะดังนั้นอย่าท้อที่จะทำความดีนะคะจง keep going ต่อไปดีมากๆคุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างนะคะสิ่งสิ่งนี้กำลังจะตอบแทน ลงมาให้คุณมีไพ่แห่งการปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะมีไพ่แห่งความโชคดีในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น งานเงินเลิศนะคะ ต่อมา <laughs> การเรียนน้องๆที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของการเรียนนะคะ กำลังจะไปได้ดีคุณอาจจะเหนื่อยกับการทุ่มเทการขยันในเรื่องของการเล่าเรียนอ่านหนังสือแต่บางทีเป็นเซ็งๆเก็บตัวบางทีอยากจะออกไปข้างนอกอยากจะไปเจอเพื่อนบ้างเป็นช่วงที่อดทนสุดๆแต่เดือนนี้บอกไว้เลยว่า อะไรที่เรารอคอยผลของการเล่าเรียนที่ผ่านมาที่เราทุ่มเทรอคอยสะสมมันมาน่ะมันกำลังจะตอบแทนเราแล้วนะคะก็ถือว่าเยี่ยมเป็นกำลังใจให้นะกำลังจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ผลจะออกมาดีน้องๆนักศึกษาเนาะ แล้วก็ การเงินจะมีโชคมีโชคเป็นในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคหรือว่ามีคนมาช่วยคุณนะคะกำลัง เข้ามาช่วยคุณหรือว่า สิ่งที่คุณร้องขอนะคะจากสถาบันการเงินก็ได้นะคะเรากำลังจะได้รับเนาะ ต่อมา ความรัก บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงนะงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์อะไรหรืออะไรต่างๆนานาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะหรือมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะอาจจะเป็นผ่านจากโซเชียลหรือว่าสังคมงานเลี้ยงต่างๆนานาหรือว่าเพื่อนฝูงนำพามาให้รู้จักเขาคนนี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือราศีเมษที่เป็นรักต่างวัยหรือต่าง ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็เดือนนี้เป็นคนที่มีตัวคุณเองนะจะมีเสน่ห์สุดๆ double เลยแหละจะมีคนอยากจะเข้ามา ทำความรู้จักกับคุณอยากจะมาจีบคุณนะคะในเดือนนี้เสน่ห์พราวมากๆฮอตมากๆนะชาววันเสาร์ เนาะ ทีนี้ คนโสดนะคะจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันเจอคนดีนะ energy มาดีมาก แล้วก็ คนที่มีคู่ ใครที่รอคอยข่าวจากทางไกลคู่ต่างแดนนะคะคุณกำลังจะได้รับข่าวจากเขาข่าวจะเป็นข่าวดีนะคะหรือว่าถ้าใครที่มีเรื่อง งอนง้อหรือว่างอนแง้นกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้นะคะโดยเฉพาะกับชาวทางไกลนะคะมีการให้อภัยกันปรับความเข้าใจกันให้อภัยในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีตอย่างเงี้ยเนาะ อืมส่วนคนที่มีครอบครัวมองว่าคุณมีความสุขดีบางคนเห็นว่าคุณจะกำลังเข้าสู่การมั่นหมาย อ่ามั่นหมายหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปในลักษณะที่มันมั่นคงขึ้นอย่างเงี้ย นะคะจะเป็น energy ที่ดีส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยมีปัญหาคุณอาจจะต้อง อ่า เหมือนอยากจะหันหลังเหมือนอยากจะพักอยากจะเบรกนะคะคุณกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองใครสักคนทิ้งคุณไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณเบื่อคุณเซ็งคุณไม่อยากจะไปไหนเลยอ่ะเออนะคะไม่อยากเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่อยากไปกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่นะคะแต่ถ้าคุณไปนะคะคุณจะมีมีออร่ามากๆจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเขามาเจอคุณก็ได้นะเออเพื่อที่จะเป็นมิตรที่ดีต่อคุณอย่างนี้นะคะอืมเป็น energy นี้เนาะ ก็ถือว่าดีนะชาววันเสาร์อ่ะมาดูกันต่อว่า ไพ่ความรักจะบอกอะไรนะคะ ขอดูไพ่ความรักหน่อยนะไพ่แห่งการให้อภัยเกิดขึ้นตั้งสองใบนะคะถ้าคุณกำลังมีปัญหามีประเด็นกับใครอยู่ในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้อภัยปลดปล่อยไปซะนะคะสิ่งอะไรอะไรต่างๆที่เราให้ออกไปมันจะกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งเสมอแล้วก็ในรูปแบบที่ดีด้วยนะคะ ว้าว True Love ไม่ไม่แปลกใจเพราะว่ามากับไพ่พระมากับไพ่พลังงาน The Star ที่ดีมากๆ Energy ของความเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้หรือว่าเป็นคนรักที่เป็น รักแท้ก็ได้นะคะคนคนนี้ Clear your mind Clear your mind ซะตอนนี้ถ้าคุณกำลังสับสนว่าคุณต้องการอะไรนะคะเพราะคนนั้นกำลังจะเข้ามาโดยเฉพาะคนโสดหรือว่า Clear your mind เคลียร์พลังงานหรือว่าเคลียร์สมองของคุณถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วคุณจะเห็นทางออกคำตอบนะคะ อืม A new chapter ใหม่กำลังมานะคะชาววันเสาร์ดังนั้นให้เปิด energy ของตัวเอง clear your mind นะคะแล้วก็ True Love กำลังจะมายินดีด้วยหรือใครสักคนที่กำลังกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะที่เป็น energy ดีเขาก็อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้ นะอืมยังไงก็ต้องลอง มีความหวังกับมีศรัทธาในเรื่องของความรักไว้ด้วยนะคะโอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาววันเสาร์ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบนะคะกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะแบ่งปันกันไปด้วยเนาะเอาล่ะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะช่วงนี้ถ้าลงคลิปไม่เยอะยังไงนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเพราะว่าหมอโบติดธุรกิจ ติดธุรกิจ <laughs> ติดภารกิจนะคะสองเดือนนะอืมอาจจะมาอาจจะทิ้งช่วงมาบ้างแต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ